นี่ก็พี่หน่อยนึง
ฟิวเออ
พอคุณคะฟังตรงไหนดีคะ
อะไรมันก็ตัด
ฟังตรงไหนชี้สิ
กระจก
อ๋อตรงนี
ฟังตรงนี
กระจกเรา
้
้ สวัสดีค่ะคุณหมอยัง
คุณหมอฟังนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ไอ้ ได้อยู่นะ
ตุ๊บตุ๊บ
แล้วเราไปทำไมวะเนี่ย
อุ๊ย
นั่งไกลๆกัน
ตุ๊บตับตุ๊บตับ ตุ๊บตับ
อ่ะหมุนดิ
เอาอะไรนี้อยู่
พุงอยู่ไหนคะพุงอยู่ไหน
ไหนพุงอยู่ไหน
พุง
พุงอยู่นี่ กระโปรงมันหนาไปนิดนึงเปิดไหมคะ
สีเรดไม่ชอบเหรอ
เปิดเลยค่ะ อุ๊ยพุงเบลอเลย
จักรจีจักรจี
ไม่ใช่ปอน
อันนี้คุณหมอใส่โบให้ได้ไหมคะ
ผูกหัว
สวยนะ สวยนะ
เดี๋ยวสิ
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
48
เสร็จแล้ว
วัดอกนะคะ
เสร็จแล้วลูก
โอ้ใส่เสื้อใส่เสื้อลูกใส่เสื้อโอ้ใส่เสื้อสวยจัง
นี่ไงไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
เอาอะไรเอาไปป้าพี
โอ้ตัวใหญ่มากค่ะฮ่าฮ่า
เอาป้าพีก็ไม่
ตัวใหญ่มาก
เอาให้พี่วาพี่วาจะได้ไม่ร้อง
นี่ไงนี่ไงไม่มีอะไรเลยค่ะ
เสร็จแล้ว
อ่ะให้พี่วานะพี่วาจะได้ไม่ร้อง
โอ้ เสร็จ
เอา
อ้าปาก
แล้ว
ให้พี่วาตัวหนึ่ง
อ้าปากดูฟันหน่อยเนาะ
ไหนขอคุณหมอดูฟัน
เอาให้พี่วา
ดูฟันสวยหน่อยนะ
หน่อยสิ พี่วาอ้าปากหน่อย
โอเคเก่งมากโอเค
ดูฟันดูฟันหน่อยลูก
เยี่ยมมากกว้างมากเลยเก่งมากเลย
ไหนอัญญาให้พี่วา
เยี่ยมมากแค่เสร็จ
แค่นี้เอง
เอาให้พี่วาพี่
แล้ว
เก่งมากไฟ
วาจะได้ไม่ร้องพี่วาน้องเอาเปปป้าพิกมาให้
เก่งมากจับมือ ตอนนี้ออยให้เป็นครูสอนพัฒนาการแต่ว่าเขาไม่ได้สอนเรื่องพัฒนาการแบบนั้นค่ะเขาสอนเรื่องอารมณ์เรื่องการรอสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า เออจำได้ที่คุณรอยเคยบอก
ไอ้วา
work อยู่เนาะ
ไอ้วา ไอ้วานี่
สูตรเขา โอ้โหเห็นไหมล่ะ
87.8นะคะโอเค
ฮะ จริงเหรอคะ
เรียบร้อย
รองเท้า2 เซนเลยเหรอ
87.7นะคะโอเค
นี่เห็นไหม
ไอวา
อ๋อมีที่เธอยืดหัวหลังเจ็ดเองอ่ะ
ตุบตับ
มันหายไป2 เซนเลยอะไอวา
ตุบตับ ตุบตับ
อุ้ยกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
หมอดูพุงหน่อยได้ไหมคะ
มากข้างนอก
ดูพุงค่
เอ๊ะ
อะไรมาเช็ดอ่ะ
ะ
โอ้พุงเบ้อเร่อเล
เดี๋ยวจะบอกไอวาอัญญา
ย ใช้ได้ค่ะเด็กๆอึกันดีแน่เลยไม่มีใครมีอึค้างเลยเนาะ
ต้องตาช้า
เขาชอบอึแข็งนะแต่เขากินผลไม้เยอะมากเลยนะคะ
ขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำกินน้ำ
เห็นไหม
ไอวาแข็งไหม
เพิ่ม
ไอวาไม่ค่อยไอวากินน้ำเก่ง
ไม่ค่อย ไอ้ว่าเขากินน้ำเก่งมาก
คนนี้ไม่ค่อย
ใส่หมวก
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่นั่นน้องสาวพี่ทีคนนั้นนะ
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำน้อยๆเนี่ย
พุงเดี๋ยวดูนะอัญญาเก่งเนี่ยนี
โอ้ยไอวาเก่งไออัญญาเก่ง่มากเลย
ปกติเป็นไอวานะ
49 อาชูมือขึ้น
เหรอ
ที่ไม่ร้อง
กันนะคะใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใช่ค่ะ
โอเค5 2โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมีเสียงด้วยคะ
บีบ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 สิคะ บีบนิ้วสั้น
โอ้
อู้ที่สุดเลย
โอ
โอ้
อุ้ย
โอ
โหอ้าปากอ้ากว้างๆสิอย่าเอาจอร์จบังสิลูก
้ โอ้จอชบางโอ้ฟันสะอาดมากค่ะ
อ่ะ รูดลูกโอ้เก่ง แค่นี้เอง
ยังเหลืออีก4ซี่ยังไม่มาเดี๋ยวน่าจะมีช่วงล้วง
โอ้ยังเหลืออีก
เนี่ย
ปาก
สี่ซี่
ตอนนี้อัญญาล้วงปากบ่อย
ล้วงละ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
อุ้ย
ค่ะ
ะ